ตอนแรกผมไม่คิดนะว่าจะเป็นญี่ปุ่น แต่รอบนี้ญี่ปุ่นโอ้โห
อืมโอ้ มาแรงมาก
มาแรงมาแรงเพราะอะไร นะครับเพิ่งเฉลยข้อสอบเมื่อ อะไรไม่กี่วันนี้ ก็คือตัวเลข PMI ของญี่ปุ่น นะครับประเทศอื่นเนี่ยประเทศใหญ่ของโลกนะ ตัวเลข PMI รวมเนี่ยขึ้น นะครับรวมคือคอมโพสิตตัวเลขรวมขึ้น แต่ว่าเฉพาะภาคบริการขึ้นภาคผลิตไม่ขึ้นภาคการผลิตไม่ขึ้นถ้าเราดูองค์ประกอบของตัวเลข PMI ที่เขาประกาศ แต่ญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวที่ตัวเลข PMI ทั้งภาคบริการทั้งภาคการผลิตขึ้นทั้งคู่ ข้อสอบมันเฉลยไปแล้ว นะครับก็คือว่าแล้วเงินเฟ้อขึ้นด้วยนะฮะ รอบนี้นักวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ คิดผิดนะครับ คือปกติแล้วต้องชอบว่าประเทศที่เงินเฟ้อมันต่ำ เงินเฟ้อลงเศรษฐกิจฟื้นถูกไหมฮะ ปรากฏว่าตอนนี้คนบอกว่าเฮ้ย ญี่ปุ่นเนี่ย แสดงว่าฟื้นจริงเพราะเงินเฟ้อเมื่อก่อนเป็นเงินฝืดตอนนี้เป็นเงินเฟ้อ ขึ้นที 4-5% คนมองเป็นบวกครับญี่ปุ่น
อืม
นะคนก็เลยเทไปของบริษัทเนี่ยผมมองเป็นประเด็นรองที่เขาเข้าไปซื้อที่ หุ้นในประเทศญี่ปุ่นแสดงว่า <coughs> คู่แข่งเรา นะครับก็คือญี่ปุ่น
ตัวนิเคอินะคะเราก็จะเห็นว่า เกิดอะไรนะคะก็คือเกิดลักษณะของการทำ bearish ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ราคาก็ขึ้นไปนะคะในส่วนของ time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะเราจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คือ ส่วนของการทำ sub wave นะคะในส่วนของ sub wave 5เนี่ย1 2 3 4แล้วก็ขึ้นทำ5ชุดนี้นะคะขึ้นไปหาแนว Fibo 127.2 แล้วก็ยังไม่เกิด bearish นะคะ แนวถัดไปนะคะเราก็จะไปมองที่ 161.8 นะคะ 34,368 ก็แถวๆแนว Fibo 161.8 เป็นแนวถัดไปสำหรับในส่วนของตัวแต่ตัวนี้ระมัดระวังใน time frame month นะคะเพราะว่า
อืม
time frame month เนี่ยมีสัญญาณที่1ก็คือมี bearish ไปแล้วนะคะแต่ time frame day เนี่ยมองว่ายังไม่มี bearish ก็เลยมองไปหาเป้า แนว Fibo ที่ 161.8 ค่ะ
ถัดไป
ในฝั่งของญี่ปุ่นครับปีนี้ญี่ปุ่น
อืม
all time high แล้วก็ขึ้นต่อนะครับรูปแบบของการขึ้นแล้วก็รูปแบบของการเคลื่อนไหวนะครับเราก็ไปเปรียบเทียบกับ12 ปีแล้วก็12 ปีที่เป็นไซเคิลของเขาเนี่ยปรากฏว่าในสีเหลืองปี 2023 เนี่ยนะครับ มันเหมือนจะเป็นการขึ้นในช่วงปี 1999 นะครับ 1999 ของเขาก็คือ 24 ปีที่แล้วนะครับที่เรียกว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ฝั่งของญี่ปุ่นนะครับเดือนกรกฎาครับ ตรงนี้เลยครับแล้วก็พอเข้าสู่ ครึ่งหลังของกรกฎาเริ่มมีปัญหาครับเริ่มมีการกระแทก
อืม
นะครับมันก็บอกเราว่าเฮ้ยการกรกฎาเนี่ยญี่ปุ่นก็ไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็น ปี 12 ปีที่แล้วหรือว่า 24 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะซ้ำรอยกับ SET Index เมื่อปี 2011
เนี่ยมันขึ้นไป peak นี่เห็นไหมฮะ แล้วดูมันลงสิฮะ 78.6 88.7% เนี่ยนะฮะมันน่ากลัวทุกครั้งที่มัน peak เนี่ยนะดู เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยลงมาเนี่ย78นี่ฮะ 78.6% ตรงนี้ อยู่ระหว่าง 78.6 กับ 88.7% นะฮะนี่มันลงอย่างเงี้ยเวลา peak นะฮะ อ่ะคราวนี้ถ้าอันนี้มันก็1 2ลงแล้วเราไปจะขึ้น3 3เนี่ยมันเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นตรงนี้นะฮะจุด3ไอ้นี่1 2จบไปแล้ว นะจบแล้ว3เริ่มตรงนี้เราก็เขียนตรงนี้ก็ได้เอาเป็นว่าจุดเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มพิจารณาจากตรงนี้เห็นไหม อันนี้มันจะขึ้นไปอีกเป็น1 2 3 4 5เหมือนเดิมมันพีคหรือยังล่ะที่จะเป็น1อ่ะมันยังไม่พีคเห็นไหมฮะ แสดงว่าหุ้นตัวนี้มีกำลังจะไปต่อจนกว่ามันจะเจอพีค เหมือนอย่างไอ้เกาหลีเมื่อกี้เนี่ยไอ้นี่มันยังไม่พีคมันขึ้นธรรมดา ขึ้นธรรมดาตรงนี้เนี่ยพีคเล็กๆมันก็เสี่ยงแต่เสี่ยงย่อแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยเห็นไหม มันไม่ย่อใหญ่ อันนี้ถ้าย่อลงมานะฮะก็อาจจะลงมาที่ประมาณ 30,000 ไม่น่ากลัว หุ้นตัวนี้นะฮะ อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างแข็ง short term น่าจะขึ้นต่ออีก นะฮะ ถ้าขึ้นต่อเนี่ยก็ดูการขึ้นก่อน ว่ามันขึ้นต่อแบบรุนแรงไหม ถ้าไม่รุนแรงมันก็ขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยแต่ถ้าการขึ้นครั้งนี้ถ้ารุนแรงนะ กลายเป็น peak ใหญ่จริงๆนะทีนี้น่ากลัว ก็รอดูจะรุนแรงแค่ไหนนะฮะโดยปกติเนี่ย เราจะดู ความกว้างของ body ว่ากว้างเท่าไหร่นะอันนี้มันเริ่มกว้างมากเกินไปแล้ว เราจะดูนี่อย่างนี้ก็ได้เราเอา indicator ATR เข้ามาจับก็ได้ indicator นะ ATR ATR นะฮะ ATR ไม่เอา trailing stop สิ average true range เนี่ยโอเคเนี่ย นะฮะแล้วก็ปิด เนี่ย ATR เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมากไปหน่อยละ มันเริ่มมี body ใหญ่ขึ้นนะฮะแต่มันยัง ไม่ถึง extreme เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมดูสิ มัน extreme เห็นไหม ATR เนี่ยถ้าอย่างนี้นะเสียวไส้ ที่จะลงครั้งใหญ่ อันนี้มันขึ้นเห็นไหมฮะแต่มันยังไม่ extreme แต่การขึ้นครั้งเนี้ย ถ้าอาทิตย์นี้เดือนหน้าเดือนนี้ขึ้นมาถ้ามัน extreme ขึ้นมาตรงนี้ล่ะตัว ATR ก็จะพุ่งขึ้นเหมือนตรงนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันจะเกิดการลงครั้งใหญ่มันจะลงครั้งใหญ่ไม่ใช่เวลาลงประมาณ10 ปี เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้ามันขึ้นรุนแรงนะเมื่อไหร่นะ เตรียมไว้เลยมันจะลงเป็น10 ปี คือสถานะการแพ้สงครามจะเกิดขึ้น นะครับอันนี้อันตรายมากแต่ short term ยังเล่นได้ เพราะ ATR มันยังไม่อ้าเต็มที่ ATR เป็นเครื่องมือวัด volatility index ที่ดีมากตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้มันยังรับได้อยู่ แต่น่ากลัวอันนี้น่ากลัว